ตัวหนึ่งไม่ได้ฮะแแหกขดดาดสองด่านสามด่านแสดงว่มามีอีกเออเริมลยหัวหูเฮ้ปลาสิบเอ็ดโล่ปลาบึกหมันหมันหมันอืมนี่พอมันมามันเอาึ้นปลาหกเก็ตโต้ ก็จะมองูดพู้ตอนไหนจับจับโชว์ผมหน่อยครูจะไม่ตายได้สิจ่ตายเด้ยวไม่ตายตอนไปไหนถึงยอนนี้มอเธอนนี้สุดยอดเลยจะขายได้ได้หลายตังค์แน่เนี่ยสุดยอดครับโอเค จัดการเลยครับของแท้เลยเลี้ยงกี่ปีครับนี่ปล er ่อยธรรมชาบเละเลี้ยงอ๋อธรรมชาติโอ oh, ้ยหัวเขานี Sunday, ่กินได้ไรวันเลยเนี <h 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 h <h <h ่ยเอากินตะวันนี้กินหมดหรือไม่หมดแน่เนี่ยเนื้อของดีครับของดีปลาบึกครับ ลูกของเพื่อนเยอะแยะอฟันแทบไม่เข้าที่เบ็ดโลครับหรือวิธีการชำแหละครับผม ไข่ okay. ่ปลานนีมัโอ้มันล้วนๆดูของดีตะลามาเงี่ยงเงี้ยงไม่แทงเหรอเราต้องจับให้เป็นจับให้เป็นจับครั้งนี้แล้วตัวนี้มันจิ้มตัวนี้จิ้มโอ้ยเราต้องจับหางโจับหางดึงขึ้นอย่างเดียวเฮ้ยเร็วนะโม

ไม่น้อยมันเนี่ยอูตับเขาครับตับเขาอ้ยไปเลยไปแหน่นะน kind of นต้นเขาก็ได้เลยเนี่ยโอ้โอโปล่อยธรรมชาติกี่ปีครับเนี่ยสามสามปมีเริ่มเทิมเลยให้มันกินธรรมชาติเลยบ่ออปล่อยธรรมชาติโหโหโครับไม่ใช่เล็ก,เลกๆเลยครับเนี่ย11โล โอเคครับผมพี่น้องกะจอากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ